Hello students, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน สบายดีไหมคะ Okay, today I will give you five vocabularies about clothes. วันนี้คุณครูจะให้คำศัพท์นักเรียนนะคะ 5 คำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าค่ะ เรามาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ Okay, let's see. First คำแรกนะคะ Shirt, shirt. Repeat after me. พูดตามครูค่ะ Shirt. Spell สะกดนะคะ S H I R T, shirt. สะกดอีกครั้งค่ะ S H I R T, shirt. Shirt แปลว่าเสื้อเชิ้ตค่ะ Next คำต่อไป Shorts, shorts. Repeat after me. พูดตามคุณครูค่ะ Shorts. Spell สะกดนะคะ S H O R T S อีกครั้งค่ะ S H O R T S, shorts. Shorts แปลว่ากางเกงขาสั้นค่ะ Next คำต่อไปนะคะ Dress, dress. Repeat after me. พูดตามค่ะ Dress. Spell สะกดตามค่ะ D R E double S อีกครั้งค่ะ Again, D R E double S คือ S สองครั้งนะคะ Dress แปลว่าชุดกระโปรงค่ะ Next, socks, socks. Repeat after me. Socks. Spell สะกดนะคะ S O C K S. Again อีกครั้งค่ะ S O C K S, socks. Socks แปลว่าถุงเท้าค่ะ And the last one คำสุดท้ายนะคะ Shoes, shoes. Again, repeat after me. Shoes. Spell สะกดค่ะ S H O E S. Again อีกครั้งค่ะ S H O E S, shoes แปลว่า รองเท้าค่ะ โอเค Do you understand? เข้าใจไหมคะวันนี้ถ้านักเรียนเข้าใจการบ้านของวันนี้ก็คือ Write in your notebook นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์เหล่านี้ 5 คำลงใส่สมุดค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง Shirt, shirt เสื้อเชิ้ตนะคะ Shorts, shorts กางเกงขาสั้น Dress, dress ชุดกระโปรง Socks, socks ถุงเท้า และคำสุดท้ายนะคะ shoes, shoes แปลว่าอะไรนะคะนักเรียน แปลว่ารองเท้า โอเค ถ้าเรียนเข้าใจแล้วก็ลงมือทำ แล้ววันต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรบ้าง ติดตามนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ